ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นคอ2คู่ต่อสู้นำเรือมากดขุน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมา คู่ต่อสู้ ปูเบี้ยงอ6ไปงอ5จะระเบิดหน้าขุนของอาจารย์นกกระจิบนะครับ อาจารย์นกกระจิบเลือกเดินเบี้ยก้ามปู คู่ต่อสู้กินเบี้ยที่คอ4ไล่โคน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่เม็ด จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเลือกนำเบี้ยบุกเข้ามา ยอมให้เบี้ยคู่ต่อสู้กินนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบลอยเบี้ยริมขึ้นมา โจมตีเบี้ยในของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาที่ตาฉอ8อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยชอ6หงายรุก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมางอ1คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นคอ6จังหวะนี้ถือว่าคู่ต่อสู้พลาดแล้วนะครับ ถูกอาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมารุกคาดกินโคน คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินโคนหงาย คู่ต่อสู้นำเรือกินม้า อาจารย์นกกระจิบ นำเรือกินม้ารุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำม้าบุกเข้ามาครับ คู่ต่อสู้ถอยโคนไล่กินเรือ อาจารย์นกกระจิบถอยเรือจับกินม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำเบี้ยคอขึ้นไปกิน จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบถอยเบี้ยหงายกลับไป คู่ต่อสู้ถอยเม็ดมาไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก คู่ต่อสู้หลบขุนไปที่ตาฉอ7อาจารย์นกกระจิบนำเรือลำล่างกินเบี้ย คู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือขึ้นไปบุก จะนำเรือมารุกหนึ่งทีจนนะครับ อาจารย์นกกระจิบ บุกคู่ต่อสู้ก่อนด้วยการนำเบี้ยหงายมารุก คู่ต่อสู้หลบขุนลงมาจอ8 อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกบังคับเรือคู่ต่อสู้มาปิด อาจารย์นกกระจิบ นำเรือมาที่ตายอ7โดยยอมเสียเรือฟรีเลยนะครับ ถ้าหากคู่ต่อสู้กินเรือฟรีถึงกับแพ้เลยนะครับเพราะจะถูกม้ามารุกขุนหลบและถูกเรือรุกจน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาซ้อนครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินเรือรุก คู่ต่อสู้นำขุนกิน อาจารย์นกกระจิบถอยขุนไปติดกินเรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้ขยับ ขุนนะครับติดเรือของอาจารย์นกกระจิบเช่นเดียวกัน อาจารย์นกกระจิบก่อนที่จะเสียเรือนะครับขอกินเม็ดก่อน คู่ต่อสู้กินตอบ อาจารย์นกกระจิบกินเรือคู่ต่อสู้ได้เปรียบถึงชนะนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้ยอมแพ้ในตานี้ครับผม ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยชอ3ขึ้นมาชอ4ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินครับ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากิน คู่ต่อสู้กินเบี้ยชอ4ไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบถอยเม็ดกลับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยงอ5อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอ10คู่ต่อสู้กินตัดเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินขึ้นมา คู่ต่อสู้นำโคนไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบกลับม้ามาที่ชอช้าง3คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นชอช้าง6อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่โคน คู่ต่อสู้ถอยโคนกลับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอ3คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้น อาจารย์นกกระจิบยันเบี้ยริมไว้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยคอ6ไปคอ5จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเลือกส่งเบี้ยมาไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาฉอ3คู่ต่อสู้นำเรือไปกดขุน อาจารย์นกกระจิบหลบขุนขึ้นมาที่ตากอ3ยอมมาอยู่ด้านข้างเลยนะครับ คู่ต่อสู้ซ้อนเรือ อาจารย์นกกระจิบนำโคนที่งอ3ขึ้นมาแลก คู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ขอ8จะนำม้าขึ้นตากอ6แล้วก็ลงบ่อ อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมางอ1คู่ต่อสู้นำม้าขึ้น จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลกโคนคู่ต่อสู้ ถ้าหากคู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นไปกินอาจารย์นกกระจิบอาจจะหงายเบี้ยนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้กลัวอาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยจึงเลือกนำเบี้ยขึ้นไปกิน จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบถอยโคนกลับไป คู่ต่อสู้นำม้าลงบ่อ จะรุกคาดกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบถอยขุนครับ คู่ต่อสู้นำเรือมาผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นแท่นที่จอ4ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ชอ8จะนำม้าไปเกาะเบี้ยจุดอ่อนนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรืองอมาที่ชอ1กันไม่ให้ม้าคู่ต่อสู้ขึ้นไปแลก ฝ่ายคู่ต่อสู้จึงตัดสินใจนำม้าขึ้นทางด้านข้างแทน ฝ่ายคู่ต่อสู้โจมตีเบี้ยตัวนี้ของอาจารย์นกกระจิบนะครับ อาจารย์นกกระจิบไม่ผูกเบี้ยนะครับ เลือกเดินขุนขึ้นมาคอ3มาดูว่าทำไมอาจารย์นกกระจิบจึงยอมเสียเบี้ยฟรีนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบถอยขุนไปผูกเม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยเรือกลับมา อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการนำโคนปักขึ้นมาครับ คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบพร้อมที่จะบุกคู่ต่อสู้แล้วนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้าแลกกับเบี้ยคว่ำคู่ต่อสู้นำโคนกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาที่ตายอสี่โจมตีโคนคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยม้ากลับมา อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้านะครับ กินตัดโคนจังหวะนี้ถือว่าพลาดถึงแพ้นะครับ เพราะอาจารย์นกกระจิบนำเรือมากินรุก คู่ต่อสู้ต้องเบี่ยงขุนหลบด้านริมข้างเท่านั้นนะครับ อาจารย์นกกระจิบลากเรือมาที่ช2เตรียมนำเรือรุกหนึ่งทีจนนะครับ คู่ต่อสู้ไม่สามารถแก้จากการถูกรุกจนได้จึงยอมแพ้ในตานี้ครับผม ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาช2จะมาจับกินเรือนะครับ เรือของคู่ต่อสู้ถูกขังอยู่นะครับผมเพราะว่ามากินเบี้ยฟรีนะครับ จังหวะนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นจอ5อาจารย์นกกระจิบขยับขุนติดกินเรือครับ เรือคู่ต่อสู้หนีไปไหนไม่ได้นะครับจำเป็นต้องนำเรือมารุกให้ม้ากินนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกใช้เบี้ยริมนะครับเข้าไปกิน ตรงนี้ความคิดเห็นของครูพงษ์นะครับ มองว่าคู่ต่อสู้ควรนำเบี้ยตัวนี้นะครับออกไปกินนะครับ แล้วเมื่อหงายแล้วก็ถอยกลับมาได้นะครับผม จะดีกว่านะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอ2คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นงอ6อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลองครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยเบี้ยหงายมาปิดคลอง อาจารย์นกกระจิบโยกเรือไปอีกด้านครับ คู่ต่อสู้ถอยม้ามาป้องกัน ฝ่ายคู่ต่อสู้จะต้องหาเสมอให้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นรองสักหมาก ส่วนอาจารย์นกกระจิบก็หาชนะนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำคนขึ้นมาคอ3คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นจอ7อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่กอ8คู่ต่อสู้ถอยโคนมาใช้งาน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก คู่ต่อสู้หลบขุนลงมา จังหวะที่ทำให้อาจารย์นกกระจิบได้เปรียบถึงชนะคือแต้มนี้ครับเบี้ยลงมารุก จะเห็นว่าคู่ต่อสู้นำม้าไปกินจะแพ้นะครับเพราะจะถูกเรือรุกตานี้แล้วม้านะครับจะถูกกินฟรี ดังนั้นคู่ต่อสู้กินเบี้ยไม่ได้นะครับผม คู่ต่อสู้ติดกินเรือนะครับ อาจารย์นกกระจิบถูกบังคับต้องเดินเรือตานี้เพื่อผูกเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้โยกม้าไปเกาะกินเบี้ยตัวนี้ อาจารย์นกกระจิบหลบเรือนะครับรุกคู่ต่อสู้หลบขุน อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย จังหวะนี้คู่ต่อสู้ สามารถนำม้าไปคร่อมเรือและโคน แต่ก็ ยังมีสิทธิ์แพ้นะครับ แต่คู่ต่อสู้ไม่เอานะครับผมจังหวะม้าไปคร่อมตานี้ ถ้าหากว่าม้าไปคร่อมจริงๆนะครับอาจารย์นกกระจิบก็ปักโคนมาไล่นะครับถ้าคู่ต่อสู้ถอยม้ามากิน เบี้ยก็กินหงายรุกแล้วก็อาจารย์นกกระจิบจะได้กินโคนอีกนะครับ ก็จะชนะปลายกระดานได้ ในเกมจริงคู่ต่อสู้เลือกถอยโคนมาตานี้ครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนเข้ามาบุก คู่ต่อสู้นำม้าไป จะหงายเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่จอ6คู่ต่อสู้ขยับขุนติด อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาผูก คู่ต่อสู้หงายเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ชอ7อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาที่จอ6คู่ต่อสู้ถอยเบี้ยหงายมากิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบลากเรือมาจับกินเบี้ยพร้อมทั้งขู่จะ กดกินโคนนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ยอมแพ้ในตานี้ครับผม เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยก้ามปูขึ้นมา คู่ต่อสู้นำเรือกอมาที่จอ8อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยริมขึ้นมาบุก คู่ต่อสู้หลบเบี้ยขึ้น อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาโจมตีโคน คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้ากินแลก2เบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากินไล่โคน คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาที่ยอ2คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปที่ชอ4อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปที่จอ1คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ชอ8อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาจอ2คู่ต่อสู้ถอยโคนลงมาที่จอ6อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมาที่ชอ1ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอ4คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปชอ6อาจารย์นกกระจิบ กินเบี้ยคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอ1คู่ต่อสู้นำเรือขึ้นไปชอ5อาจารย์นกกระจิบนำม้าถอยไปที่ชอ1 คู่ต่อสู้ถอยโคนมาที่งอ7อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอ3คู่ต่อสู้นำเรือไปที่ยอ8อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาไล่เรือ คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากินไล่เรือ คู่ต่อสู้นำเรือกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาไล่เรือ คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเรือกินแลก อาจารย์นกกระจิบนำเรือกิน คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคอ4ขึ้นมา คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยสูงงอ4จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจนำโคนแลกกับเบี้ย คู่ต่อสู้กินตอบ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยเขาลอยบุกขึ้นมา คู่ต่อสู้นำเบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาคอ4คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ขอ1ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกเดินเบี้ยริม อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยรุก คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรือขึ้นมาขอ5คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปที่จอ2คู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่งอ7อาจารย์นกกระจิบถอยเบี้ยหงายกินเบี้ยไล่โคน คู่ต่อสู้เลือกถอยโคนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ยรุก คู่ต่อสู้หลบขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามา คู่ต่อสู้หงายเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำโคนลงมารุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินเบี้ย คู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ขอ8อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดกินม้า คู่ต่อสู้ถอยเบี้ยหงายมากินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำม้าบุกขึ้นมาคอ4คู่ต่อสู้หงายเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก คู่ต่อสู้หลบขุน อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินม้ารุกจนอย่างสุดคมครับผม ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งโคนขึ้นมาไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งม้าไปบุกที่ชอ3อาจารย์นกกระจิบนำโคนอีกตัวขึ้นมา คู่ต่อสู้ส่งโคนขึ้นไปแลก อาจารย์นกกระจิบไม่แลกด้วยครับ เบี่ยงโคนหลบมาที่งอ5โจมตีเม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยเม็ดกลับมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปจับกินม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ตายอ5เมื่อคู่ต่อสู้ถอยอาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยริมขึ้นมาบุก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปป้องกันขุนและผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจนำเบี้ยกินแลก คู่ต่อสู้นำเบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ยคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินโคนรุก บังคับคู่ต่อสู้ถอยโคนมาปิด อาจารย์นกกระจิบถอยเรือลงมาที่ชอ2ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าที่ตางอ7ขึ้นไปที่ชอ6อาจารย์นกกระจิบส่งโคนมาบุก คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้นยอ6จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาคอ2เพื่อเตรียมนำเรือที่ก1ไปใช้งาน คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นงอ6อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาผูกโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นไปจอ5อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาที่ตาชอ8อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาโจมตีเม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยเม็ดลงมา เมื่อคู่ต่อสู้ถอยอาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาบุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ตายอ7อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาผูกเม็ด คู่ต่อสู้นำเรือที่คอ8มาโจมตีเม็ดครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ชอ2ขึ้นมาผูกเม็ด คู่ต่อสู้โยกม้าไปไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบหลบเรือลงมาที่ตาชอ3คู่ต่อสู้กินเรือไม่ได้นะครับเพราะว่าถูกกดอยู่ คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ชอ3มากดขุน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปใหม่ครับ อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่ตางอ2จังหวะนี้คู่ต่อสู้เข็นเบี้ยริมจะขึ้นไปหงาย อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอ3ฝ่ายคู่ต่อสู้หงายเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมา คู่ต่อสู้ถอยเบี้ยหงายกลับมาครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนที่จอ4ขึ้นมาแลก คู่ต่อสู้นำโคนกิน อาจารย์นกกระจิบถอยโคนกินไล่ม้าครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมารุก อาจารย์นกกระจิบถอยขุนลงไปที่ชอ2จังหวะนี้คู่ต่อสู้ถอยขุนมาที่ตาชอ7คู่ต่อสู้ถอยอาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาบุกไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือออกคลองที่ก8โดยไม่กลัวว่าจะเสียม้านะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดกินม้ารุก คู่ต่อสู้ถอยม้ามากิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ตาฉอ4ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่ตางอ2คู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่ตาคอ1จังหวะนี้คู่ต่อสู้หลบเรือมาที่ตาชอ2ครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนกินม้ารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจหลบขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกฆาตกินเรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยขุนหลบมาที่ตายอ7อาจารย์นกกระจิบกินเปิดรุกครับ คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบมี2ทีรุกจนครับผมนำเรือรุกที่ชอ3ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตายอ7อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุกที่ยอ4รุกจนอย่างสุดคมครับผม